สวัสดีครับครูบอลจาก The Planner Education นะครับ วันนี้คุณครูก็มี 5 ข้อง่ายๆนะครับสำหรับการสอบ IELTS listening ให้น้องๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับ IELTS listening เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 40 ข้อนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที น้องๆเนี่ยจะต้องทำด้วยกันทั้งหมด 4 part ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีแค่ 5 ข้อง่ายๆเองครับที่น้องๆเนี่ยสามารถทำตามได้สำหรับข้อแรกนะครับก็คือน้องๆทุกคนเนี่ยควรจะต้องฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเองเยอะๆนะครับ ก็คือว่าน้องๆเนี่ยสามารถหาข้อสอบจากในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์หรือว่าอาจจะเป็นใน YouTube ก็ได้นะครับ การที่น้องๆได้ทำข้อสอบบ่อยๆเนี่ยน้องๆก็จะได้เป็นการฝึกตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยชินกับข้อสอบ รวมไปถึงชินกับสำเนียงที่เขาจะปรากฏอยู่ใน IELTS เนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในข้อสอบเนี่ยเขาก็จะมีให้น้องๆฟังได้แค่เพียง 1 ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยมีการฝึกทำไปก่อน น้องๆก็จะไม่ตกใจแล้วก็จะไม่หลุดโฟกัสเวลาทำข้อสอบจริงด้วยครับสำหรับข้อ2นะครับก็คือการฝึกการฟังเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือว่าอาจจะเป็นYouTube นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีพอดแคสต์มากมายที่น้องๆสามารถไปเลือกฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังสำหรับการสอบโดยเฉพาะ หรือว่าอาจจะเป็นการฟังสำหรับเรื่องทั่วๆไปเนี่ยเพื่อพัฒนาคลังคำศัพท์ของเรา หรือว่าเป็นการฝึกฟังสำเนียงอย่างที่คุณครูได้บอกไปในข้อที่1นะครับสำหรับข้อที่3นะครับก็คือการฟังแล้วก็จดตามไปพร้อมๆกันครับเนื่องจากใน IELTS เนี่ยเขามักจะให้เราฟังแล้วก็เหมือนมีการเขียนเป็น short note หรือว่าเป็น short summary ลงไปในคำตอบใช่ไหมครับทีนี้น้องๆสามารถฝึกทำได้ด้วยตัวเอง ด้วยการเวลาที่เราฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยน้องๆสามารถลองจดเป็น keyword หรือว่าเป็น main idea ลงไปในกระดาษหรือว่าใน iPad อะไรของเราแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการฝึกทักษะเป็นการฟังแล้วก็การเขียนในเวลาเดียวกันครับเพราะว่าถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญมากๆในการสอบ IELTS listening ครับข้อที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของการ spelling หรือว่าเป็นการสะกดคำนะครับ น้องๆ จะต้องระวังเรื่องการสะกดคำให้ถูกต้องมากๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าน้องๆ สะกดคำผิดแม้แต่ตัวเดียวก็ตาม ข้อนั้นจะถือว่าผิดทันที เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังเรื่องนี้ให้มากๆครับ แต่ครูอยากจะให้เราไปโฟกัสเนี่ยในตอนท้ายของการทำข้อสอบ listening นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงแรกเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราได้คำตอบมาก่อน หลังจากนั้นเราค่อยกลับมาเช็คอีกทีครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับหรือว่าข้อที่ 5 ก็คือการใช้ capital letter นะครับหรือว่าการเขียนตัวใหญ่ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ย IELTS เนี่ยเขาจะไม่กำหนดนะครับว่าเราจะต้องเขียนเป็นตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็ก แต่ว่าถ้าเราเขียนเป็นตัวใหญ่หมดเลยเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันให้เราเสียคะแนนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นครูแนะนำว่าให้เขียนเป็น capital letter ให้หมดทุกคำตอบเลยครับ